ทิวเกมเมอร์กับโป
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงใครวะ
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียง
อ๋อ พูดกันได้ด้วยเหรอ
เสียงเสียงสะท้อนได้ด้วย
เหลืองปาดกูสีเหลืองจะปาดกู
เออที่เสียงผมนะน้ำตาลพูดอะ
อ้าว เฮ้ยได้ยินเสียงไกลด้วย ว่าทำไมได้ยินเสียง
ที่เขาจะปาดผมครับ
นี่โหมดอะไรนี่แล้วทำไมได้ยินเสียงได้แค่ไกลอ่ะ
ไม่มันบักมันบัก
แมนบักเลย
ตาปาดผม
น้ำตาลปาดผมอะไร
ไหนน้ำตาลอ่ะ
น้ำตาล
พาไปดูศพหน่อยไหนน้ำตาล
ได้สิบว่าง
สีแดงมันอยู่แถว
ว่างไปไหนกัน
แมนบัก
อะไรอ่ะ สีผมอยู่กับม่วงน้ำตาลนะ สีอื่นไปยังไหนไม่รู้ แต่ไม่ต้องก็ได้ไม่สนุกดี
คนรี
แล้วเปิดใหม่ได้เฉยเลยอะไร
คุณบักอะไรของมันเนี่ย
ที่ไม่มันบักอะเจ้าหน้ากากกินไปแล้วเหรอ
อย่าลูกเรือไปสองตัวไอ้สัตว์ไม่ต้องทุบมันขึ้นมาทำดีมากเลยครับผมจะต้อง ครับ โอ้โหจะดีของอะไร
คนอื่นบอกว่าน้ำ เออเมื่อกี้ไมค์มันบักมีคนอื่นก็ถามว่าน้ำตาลฆ่าผม น่าจะสีเขียวตายนั่นแหละ สีเขียวมันบอกว่าน้ำตาลฆ่าผมใช่ไหมเมื่อกี้ไมค์มันสะท้อน ไม่ได้เล่นสองจอด้วย สีเขียวมันพูดว่าน้ำตาลฆ่าผม เบอร์ไมค์มันสะท้อนเหรอ ไอ้นี่มันโหมดแรงเหรอ มันจะคุยกันเองได้หรือ อ๋อพูดเล่นเหรอ แล้วใครเป็น spy น้ำเงินใช่ไหม เสียงมันบั๊กไง หยอกเขาเล่นเหรอ หยอกเขาเล่นเหรอ
ก็อยู่ด้วยกัน
สีม่วงบอกว่าสีอะไรเป็น spy นะ น้องน้ำเงินกับผีนั่นสิแม่งเดี๋ยวไฟก็ดับ มีคนอื่นแหละ
ปาดสีแดงก่อนเลย
กูไม่ให้ห้าม ไม่ให้มากูยิงแน่ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ 7 6 5 4 3 2 1
สีแดงเป็นนายอำเภอนะแล้วก็ทับทิมก็มายิงผมส่วนส้มมาเป็นฆาตกร มาปาดจอมเขมือบแล้วผมก็ออกจากท้องมาได้ เอาส้มบอกไปเลยครับ
ใช่ใช่สมันบาทอยู่ตรงไอ้ห้อง ทำงานห้องควบคุมเลย ไอ้เหี้ยอย่าง ก็เลยดูไอ้แดง แต่ไม่ใช่
แดงนายอำเภออยู่แล้วนึกว่ามึงจะฆ่ากูไง
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่นะ
แดงนาย เป็นนายอำเภอกูยิงน้ำตาลนึกว่าน้ำตาลเป็นแม่งไล่กูเฉียวเฉียดเลยอะ
แล้วตอนนั้นก็
เบอร์สีส้ม น้ำตาลไล่กูทำไมอ่ะ
ไม่มันบั๊ก แต่ว่า
เอ้าแล้วไล่ผมทำไมอ่ะ
เออชอบอะ
ทำไมอ่ะครับทำไมต้องไล่ผมครับ
อยากทำบ้างเลยชอบ สนุกดี หมดหมดแล้วเป็นไงเอ้าจบแล้วเหรอ
ไม่รู้ จบแล้วแหละ ทำไมมันบั๊ก ทำไมบั๊กแบบเนี้ยวิญญาณจะได้รู้ไงว่าใครปาด
เยี่ยม
ถ้าไม่บั๊กแบบเนี้ยวิญญาณจะได้รู้ไงว่าใครปาด แม่งน้ำตาลแม่งเข้าใกล้กูกูกดยิงเลย
ภารกิจสำเร็จแล้ว
แม่งน้ำตาลเข้าใกล้กูกูกดยิงเลย ไอ้ส้มผู้ฟอราตีไอ้ทับทิมแดงไอ้นั่นเลย ทับทิมแดงจอมตะกละ มีคนปาดทับทิมแดงกัน เล่นไหวดิไหวซ้อน แต่ว่าชนะไปหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
หนูหนึ่งชนะไปหนึ่ง
โอ้ยไม่บักว่ะ
ก็ดีแล้วแหละแต่วิญญาณจะได้พูดกันไง
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
ความนี้
ตอกสดๆเสียบสดๆเลยจ้า
ได้ยินได้ไงก็ว่าติวเกมเมอร์กับโมเดลดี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  บักอีกไหม ไม่บักอีกไหม เล่นทำบอลลีนอยู่ เล่นทำบอลลีนอยู่
กล้วยนะเรา
เล่นทำบอลลีนอยู่รอให้ไฟติดก่อน เล่นทำบอลลีนอยู่
ต่อหน้าผมอะ
ไอ้เหลืองมันวับไอ้
ฮะเหลืองโดน เฮ้ยเหลืองใครฆ่า
ไม่ใช่
อุ้ยโทษทีกดผิดกดผิดโอ้โหจะกดเล่นทำบอลลีนหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ ตาละ เดี๋ยวศพไม่เหลืองมันจะศพไม่เหลือง มันโดนว้าป่ะมันโดนจากว่ามีว้าไปไหนไม่รู้ ศพในห้องสื่อสาร
ผู้คุมก็มี
ไม่มันมาตามสปอร์เลย เอาเมื่อกี้โดดนะ
นี่ ถ้าใครโดนวะบอกให้ทันนะเขาว่า เฮ้ยสี อะไรก็ได้ ถ้าโดนวัดจังหวะนี้เราต้องพูดคำว่าสี ถ้าเราโดนวัดแล้วเราต้องพูดให้มันเป็นมิตรเพราะว่า ไมค์มันบั๊กไง
หมอจะกดโอด โอด บอกว่ามีคนเจอศพเจอศพตรงไหนบอกให้ได้รู้ จริงนะอ๋อ อ่า เดี๋ยวมาหาเรา ตามได้
เขาเรียกว่าท่อมาริโอ เขาเรียกว่าท่อมาริโอ
นะ
โอ้ยอย่าโทรมาอย่าโทรมา อย่าโทรมาอย่าโทรมา เออโทษทีโทษทีไอ้ดอกจัน119มันโทรมารำคาญ ไอ้เหลืองไม่สะท้อนเนี่ย ไม่มีใครเล่นสองจอเลยเหรอเล่นหลายจอแรงอ่ะ นี่ถ้าใครโดนวาร์ปบอกสีด้วย ถ้าเราโดนวาร์ป
ได้
ดู
ต้องพูดดังๆเลยเมื่อกี้ไอ้อยากโดนว้าไอ้อยากโดนว้า
จักรพรรดิสี ถ้าอยากโดนวาร์ปต้องบอกเขาว่าจักรพรรดิสีอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้ อ่านชื่อให้ทันด้วยอ่านชื่อให้ทันด้วย ไม่ถ้านายอำเภอโดนวาร์ปก่อนนั้นให้นายอำเภอกดรัวๆยิงเลย อะไรครับอย่าหยอกครับ อ่ะ เอาสีเหลืองเหรอสีเหลืองตายนานยัง เอาสีเหลืองเหรอสีเหลืองตายนานยัง เอ้าแล้วทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้อะ
ทำไม
เฮ้ยมีคนสแกนตัวในห้องพยาบาลนั้น มีใครแก้ไฟไหมเอ้ยเอ้ยตกใจน้ำตาล อย่าเข้าใกล้ มุดท่อมาริโอแป๊บเดียว มุดท่อมาริโอก่อน ถ้าใครโดนดูดบอกสีด้วย เห็นทันดิ เออยิงผิด
โทษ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  เห็นฟ้าผมกดเอาอีกแล้วคนตายไปเลย
สีม่วง
ซ้ายที่ปากที่แตก
อยากจะโทรหาพ่ออ่ะ มัน
ถามว่าใครหมอใครตอบ
ไม่ว่าง
หมอตายแล้วเจอศพโหวต ไม่ถามใครหมอหมอเงียบ
แล้วว่าไม่ฟ้ามิ้นอ่ะ ไม่เป็นกระจก ที่เราโดดดูนะจนสีส้มนะคะได้ไหม
ม่วงไอ้นั่น ม่วงม่วงนายอำเภอม่วงนายอำเภอม่วงนาย เออผมว่านะ นี่ผมเป็นนายอำเภอ ไอ้แดงไม่ใช่นะจะไปโหวตทำเพื่องนี่ แดงอ่ะมันไม่ใช่ฆาตกรหรอกจะไปโหวตทำไมอ่ะเออตัวแฝงในสองตัวแล้วอ่ะ เนี่ย
ไม่ผมไม่
ฮัลโหลฉันขอคุยกับน้ำเงินหน่อยน้ำเงินได้ยินวิญญาณสีม่วงไหม อ้าวเงียบ <laughs> อ่ะถามสีอื่นก็ได้เพราะไมค์มันบั๊กไง ถามสีอื่นก็ได้เพราะว่าไมค์มันบั๊กไง สีส้ม นี่วิญญาณสีม่วงเอง สีส้มได้ยินผมเปล่า ไม่ได้ยินคนอื่นเอ้ยสีขาวโดนวับสีขาวโดนวับ
ครับ ผู้ฆ่า
แล้วทำไมไม่
ไม่ดูดอ่ะ
ทันก่อนนะสีขาวทำไมไม่ทันก่อน
ก็ขาวมันออกไปมันจะออกไปไอ้
สี
อยู่ห้อง
สีนั้นดูดผม จักรพรรดินายต้องพูดให้เร็วๆเลยนายต้องพูดคำว่าจักรพรรดิสี พอนายโดนรับแล้วก็บอกสีอะไรก็ได้ แล้วจะเรียกว่ามิ้น อ๋อมิ้นส้มเขียว เราจะไม่เรียกสีนะเราจะเรียกสีคำว่าชู เงิน น้ำเงิน ชมพูน้ำเงินเขียวแล้วส้มแล้วก็มามิ้น เฮ้ยทำไมสีขาวมึงไม่พูดให้เร็วๆก่อนอ่ะ ถ้ามึงโดนจักรพรรดิดูดแล้วมึงก็บอกให้เร็วกว่านี้ก่อนได้ไหม
ฮัลโหลก็ตก
ก็ไม่ได้ยินหรอกว่าเป็นวิญญาณอ่ะเห็นว่าไมค์บักไง เห็นว่าไมค์บักไงวิญญาณเห็นว่าวิญญาณไมค์บักได้ไงตุ๊กตาหมีก็ซ่อนได้อ่ะ สีฟ้าโดดท่อจริงด้วย ไม่โจ๊กก็แฝงอ่ะ โจ๊กอ่ะมันโดดท่อได้มันปรับใหม่แล้วอ่ะ ไอ้มิ้นโดดท่อโจ๊กปรับใหม่แล้วปรับโดดท่อได้ วิญญาณแก้โอทูไม่ได้ครับ
เขารู้แล้วเขารู้อยู่แล้ว
แยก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  แยกโดนปาดแน่ แยกส้มโดนมิ้นปาดแน่ ไม่รู้มิ้นโจ๊กเปล่า มิ้นโจ๊กเปล่าวะ เห็น ทุกคนโหวต
ตัวแฝงกับชมพูเพราะว่าเมื่อกี้เราหมดทุกตัว
โหวตถูกตัวแล้วนะ
ฮัลโหลโจ๊กโจ๊ก
โจ๊กไม่ช่วย โหวตตัวเองเห็นไหม มิ้นน่าจะโจ๊กอ่ะเพราะว่าเขาโดดท่อน กูเป็นนายอำเภอกูยิงไอ้แดงกูยิงแล้วตายเองเลย เขาเป็นนายอำเภอ ผมยิงสีแดงแล้วผมตายเองเลย นึกว่าสีแดงมันไม่ชอบมาแล้วที่เหลือ มึงก็บอกสีเร็วๆสิถ้ามึงโดนวาร์ปนะต้องบอกว่าสีขาวสีอะไรก็ได้
ภารกิจสำเร็จแล้ว
นะ ถ้าชมพูเป็นจักรพรรดิจริง
ว่ากูมีเกณฑ์ไม่ได้บอกว่ากู
นายต้องพูดว่าสีชมพู
ไม่
นายต้องพูดว่าสีชมพู ห้ามพูดคำว่าสีสองครั้งนะห้ามพูดคำว่าสีสองครั้งสีครั้งเดียว
เหี้ยอะไรวะ
ถ้านายมีวงกลมอ่ะนายต้องพูดคำว่าสีชมพู เฮ้อ แม่งไม่บักว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกัน